ห้ามตั้งกระดังนะ
เยอะแชทอูบาว
ไม่มีผู้ชายชวนไปเที่ยว
ที่ไหน
อ่า
มันแก้วกะ
หาดทรายเหมืองแก้ว อี
ที่ไหนก็ม่วนหมดอะเพราะมันห้อนมาก
ใช่แหละตอนเนี้ยแค่น้ำ
เอาวันหนึ่งไปสั่งพาอาบน้ำกี่เตื้อ
ว่าเดี๋ยวมันเห็นหรือเปล่าอะ
เห็นอยู่
แพนไปที่เธอไหม
นี่ไงมันกับหน้าฉันพอดีเลยนะ
โอเค ไม่ฉันวางไปเรื่อยไง
ฉันอายเปิ้ลเหรอ
หันก็
อือฉันอายเปิ้ล
หันปี้เหรออันอย่างมามืดตึกใส่ฟิล์มมันนั้นเนี่ย
ฉันอายเปิ้ลพี่สาวพานกินผัดไทยกับไข่เค็ม
ครับไข่เค็ม
แต่ฉันกิน
ผัดไทย
ผัดไทยกับ
กับ อ่ะมานี่ ผัดไทยกับ
คะน้า
ผักคะน้า สาวสองพันกินอัน
ผัดไทยกับไข่เค็มเจ้า
ผัดไทยกับไข่เค็มแล้วก็อันอันนี้ถั่วงอกนี่ปกติเนาะ
มา หืม
นี่
มันแบบปกติตรงไหน
อ่ะ
เออทำไมถั่วงอกต้อง
มาเคยเห็นไง
ทำไมถั่วงอกต้องไปแช่เย็นด้วยเย็นแล้ว
อืม
เย็นเย็นน้ำแข็งอ่ะเพราะอะไร
อืม
การนะพี่เป็น เชฟอ่ะ
ถ้ามันแจ้มันก็เหี่ยวละ มันเหี่ยวง่าย
ตรงตอนเธอทำอาหารเธอแจ้ก่อนถั่วงอก
ไม่ใช่ส่วนมากเมนูถั่วงอกที่ร้านไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืมจบถ้ามีถั่วงอกยังไงก็ต้องแช่
เพราะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหันก็เปิ้ลแช่
เห็นไหมอะโอเด็
เห็นเห็นเห็น
น้ำ ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิ้ลยังแช่น้ำ
เห็นเธอกับ เห็นเธอกับแม่สาวไหม
เห็น เนาะร้านก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวพี่ได้ไปเปลี่ยนธีมเสื้อมันออกแล้วเหรอ
อ๋อ ร้านก๋วยเตี๋ยวยังแช่น้ำเลย
โอเค
ถั่วงอกเหรอ เวลาไปลวกก๋วยเตี๋ยวก็เอาถั่วงอก
น้องหั่นอยู่เหรอแต่ว่าน้องงงว่าทำไมมีคนแนะนำหนูว่าถ้าจะกินให้กรอบแบบให้แช่
เนี่ย อืม
ต้องเอาแช่
น้ำเย็น
เจ้าก็
เป็นเพราะว่า
แต่แข็งเย็นจัด
แช่เย็นไง
เขาเรียกว่า
ก็ต้องแช่เย็นไงถ้ามันแช่มันจะเหี่ยว
เขาเรียกว่าเอาไปนอก
แล้วมันตอบผิดตรงไหนอ่ะ
เขาเรียกว่าเอาไปนอกน้ำเย็น
อืมมันแช่มันจะเหี่ยวเพราะมันเก็บยาก
อี แต่ฉันแบบ
โดนลมก็ไม่ได้ดำมดต้องปิดถุงแบบปิดถุงแน่นเลยนะโดนลมไม่ได้เลยนะ
ดำ
มันหอยนะครับพี่เนาะ
แต่ฉันไม่ค่อยมากเท่าไหร่
หึ
หอยที่เขาล้างล้างล้างแล้วก็เอามาแช่น้ำเย็นให้นอกน้ำเย็นก่อน
หอยอย่างหอยแครงหูเนาะ
หอยนางรมอย่างเงี้ย
อืม เย็นมันจะเด้งดีหรอ
อืม
เนื่องจากเรา
แล้วกลิ่นมันเด้ง
แม่แม่
กลัวเปรี้ยวมาก
อืม
แซงเฮามักเผ็ดกันทุกคนเลย ใส่พริกนักอ่ะ
ฉันต้องอย่างส้มๆเผ็ดๆนะเวลานี้
แฟนพี่เหมือนกินนัก
นี่อย่าง
มันร้อน
มันดีมันฮ้อน
อืม
เหงื่อออกร้อน
เผ็ด ปาก ปากจะบืน
เหมือนกินนัก
จะกินพริกนักบ่ได้ปากจะบืน
แฟนพี่เหมือนกินอ่ะ มันร้อน มันแสบ
อืม อีกะ
ก็แสบกระเพาะแล้วก็ฮ้อนแล้วก็ย้อย ยางกินพริกเนอะ
โอดไปได้ห้องมุ่งนะฉันได้โทรหาน้องเขาเลย
เออพี่สีก็พอความมา พี่สีเนี่ยเป็นคนตักหามัน
มั่ง
อืม
มาตื่นจะกะ เพราะว่ารอถามพี่โอก่อนเดี๋ยวเขาไปช่วยก่อน ว่าเปิ้ลมาเก็บหมดแล้วเหลือแต่ขยะ มันนี้ก็เลยว่าพี่จัดเลยแชทอู้พี่สีบำไปอะบอก
อืม
ปล่อยเขาอยู่เถอะ เจ้ากะเดี๋ยวมันฮ้อนอีเขาก็จะอยู่บ้านเขาก็ออกมาตั้งแอร์ไป
เขาก็เปิดแอร์รับแล้วกันเนี่ยมันเขาไม่ได้รับอ่ะ
อืม
หลายวัน
มันจะพักงานนะเนาะ
อืม เริ่มกับงำจะได้หลับเนาะ
วันนี้เรามาดี เราไม่มีทะเลาะ เพราะเรามากินข้าว
ทะเลาะยังเก้าแล้วเนาะไปเข้าดีกว่า
เพราะถ้าอู้เรื่องมันก็จะเกิดการทะเลาะกัน
อืมการทะเลาะกันคือมองต่างมุมนะ
ความเห็นมันตรงกัน
อืม เหมือนกำโบราณได้เป็นบอกนะครับจะพิษจะเถียงกันเข้ามาในบ้านแล้วกินข้าวด้วยกันก่อน
สุดท้ายก็ต้องตกผลึก
กินข้าวด้วยกันก่อน
ถ้ามันตกผลึกแล้วก็โอเคหูละอ๋อคนนี้ต้องการนี้เรื่องนี้จุนได้ก็จุนจุนได้ก็ เอาเสียงข้างมากบ้า
อืมชีวิตมันมีสีสันเนาะ
อืม
อันร้านที่แม่ไปซื้อนมเย็นตะวาให้ไผ่ที่ไหนก่อน
ชื่อน้องต้า
น้องต้าอีกอะอืมชอบเหรอ
หวานคำทอด
น้องก็
นะฮะ
น้องก็ชอบเหรอพี่
อืม
นะฮะ
อืมน่ารักเหรอน้องก็ชอบเหรอ
กินอย่างบานๆเย็นๆ